ได้นะคะโอเค เคยได้ยินไหม House song. Can you sing a song? How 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 this is my lovely house. There are four rooms in my house: kitchen, bedroom, bathroom and living room in my house. เคยร้องไหม เดี๋ยวแก้เพลงนิดนึง living room หายไป เคยร้องไหมลูก ไม่เคยเลยในชีวิต เอาเราจะมาดูบ้านเราแล้ว อ้าวพร้อมกัน House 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 this is my lovely house. There are four rooms in my house: kitchen, bedroom, bathroom, kitchen, bedroom, bathroom and living room in my house. อ้าว House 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 this is my lovely house. There are four rooms in my house: kitchen, bedroom, bathroom, kitchen, bedroom, bathroom and living room in my house. ไหนใครยังร้องไม่ได้ อ่ะอีกครั้งหนึ่ง one two three. นะ house แปลว่าอะไรเหมือนกัน บ้าน home ก็แปลว่า บ้านนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้เรียนรายละเอียดใน วันต่อไปนะคะ เรามาดูเนื้อหาที่เราจะต้อง ศึกษาวันนี้ Home and my family บ้านและก็ครอบครัวของฉัน นะอันนี้ อ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่นักเรียนจะทำใบงาน นะเป็น passage ง่ายๆ นั่งตัวตรงๆนะแล้วก็อ่านนะใครที่เล่นอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวจะเชิญมานั่งข้างๆครูนี้ This is my house. This is my house. It's a Thai house.
Is a Thai house.
It's a Thai house.
Is a Thai house.
It's a big.
Is a big.
It's a big.
Is a big.
I have many green trees.
I have very green tree.
My family is very happy.
My family very happy.
มีคำไหนบ้างที่ยาก
Very, เอ้ย no.
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
Many.
เพราะฉะนั้นอ่านให้ได้นะไม่ต้องจด one two three.
This is my house.
Again.
This is my house. It's a Thai house.
It's a
It's a big.
big.
I have many green tree. My family is very happy.
อ้าวเห็นไหมประโยคง่ายๆ This is นี่คือบ้านของฉัน It's a big house เป็นไงคะบ้านของฉันมันเป็นยังไง big It's a Thai house เป็นบ้านแบบไหน จิรารัตน์เป็นบ้านแบบไหน Thai house บ้านทรงไทย It's a big หลังเป็นไงคะ It's a big หลังใหญ่มาก I have many green trees ฉันมีอะไร ฉันมีต้นไม้ที่สีเขียวหรือต้นไม้เขียวชอุ่มเลย My family is very happy ครอบครัวของฉันเป็นไงคะ มีความสุขนะแต่นี้เรามาดูนะบรรยายในครอบครัวมีใครบ้าง ในภายในครอบครัวนะพูดถึงบ้านนักเรียนเตรียมภาพบ้านมาใช่ไหมคะให้นักเรียนนะนำภาพบ้านนั้นไปติดในใบงานนะคะหรือถ้าไม่มีใบงาน นักเรียนทำลงในกระดาษ A4 นะคะหรือในสมุดของนักเรียนก็ได้สำหรับนักเรียนปลายทางนะคะภาพบ้านนั้นติดแล้วก็บอกไปด้วยว่า my name แนะนำตัวเองชื่ออะไรนะตัวอย่าง my name is Tong อ่ะคุยแล้วเดี๋ยวรู้มาเรื่องไหม My name is Tong ถ้าเป็นนักเรียนก็ต้องเป็น my name is ชื่อของนักเรียน I am 10 years old อายุของใคร อายุของตัวเอง นักเรียนอายุเท่าไหร่ นักเรียนใส่ลงไป I have one brother มีพี่ชายหรือน้องชายกี่คน ถ้ามีพี่ชายหนึ่งคน น้องสาวหนึ่งคน นักเรียนก็ใช้คำว่า one brother นะ แต่ถ้าไม่มีอะลูก ขีดหรือ no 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 brother and no sister หรือถ้ามีมากกว่าหนึ่งคน brother กับ sister เติมอะไรด้วย s นะคะ อันนี้ ต่อไป มีใครบ้างในครอบครัวของนักเรียน This is my father มีใครบ้าง คุณพ่อ His name ชื่อของคุณพ่อชื่ออะไร Mr. Tim ใส่ชื่อลงไปนะ ทุกคนคงไม่ใช่คุณพ่อชื่อทิมนะคะ And my mother และมีใครอีก มีใครอีก คุณแม่ Her name is คุณแม่ชื่ออะไรนะ Mrs. สีนะ เธอก็ใส่ลงไปนะคะ มีคุณพ่อ คุณพ่อชื่ออะไร มีคุณแม่และคุณแม่ชื่ออะไร This is my brother แล้วแนะนำไปด้วยในครอบครัวของนักเรียนมีใครอีก brother แปลว่าใคร น้องชาย ชื่ออะไร หรือพี่ชายชื่ออะไรใส่ลงไป มีหลายคนก็เปลี่ยนจากอีก is เป็น are นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อไปทั้งสองคน ตรงนี้ต้องเปลี่ยนด้วยนะ He is 7 years old อายุของเขาอายุเท่าไหร่นะแล้วก็แนะนำน้องสาวของเราชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับใบงานของครูนะคะ เพราะฉะนั้นปลายทางถ้าไม่มีใบงานก็ให้แนะนำชื่อตัวเองนะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่นะพี่ชายน้องชายหรือพี่สาวน้องสาวใส่ลงไปนะ แล้วแต่จะแต่งประโยคให้ได้มากที่สุดนะคะใครสงสัยในใบงานมีไหม เอารูปภาพบ้านมาติดนะแล้วก็ทำไปให้เรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้นั้นครูจะทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ father mother อีกให้ไปท่องศัพท์มานะคะ เล่นเกม โอเค โอเค